อ้าวก็กลับสวัสดีครับอยู่กับผมซูกินะครับ วันนี้ผมจะมาทำอะไร จะมาเล่าเรื่องวัยเรียนของเราที่โดนเพื่อนแกล้งนั่นเองมันโอเคเข้าเรื่องเลยดีกว่า ก็กำลังนั่งทำงานอยู่ใช่ไหมจากนั้นก็มี สองคนนั่นแหละสองคนนั่นแหละที่จะแกล้งผมนั่นเองผมกำลังทำงานนั่นแหละ แล้วจากนั้น ก็จะมีสิ่งมีชีวิตสองคน มีอะไร
เปล่าเปล่าไม่มีไรไม่มีไร
สะกิดทำไม
เปล่าเปล่าไม่มีไร
ครับผมก็นึกว่าน่าจะไม่กลัวแล้วนะฮะ แต่ว่า เจ้ายังสะกิดอยู่ต่อเจ้าโดนดีแน่ ใช่ครับเขาตบอีกรอบ ผมก็เลยแบบของขึ้นก็เลยวิ่งไล่ตามจะไปไหน จะไปไหนจ้าจับได้แล้วถึงแค้นนี้ต้องชำระ <laughs> จบไปแล้วนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะฮะ ถ้าเกิดมีความคิดเห็นอย่างไรก็มาคอมเมนต์ในใต้คลิปได้นะจ๊ะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยเด้อ บ๊ายบาย